ทุกคนมาแล้ว เข้าไปเลยพี่ไอ้กินเนี่ยเด็ดอย่างนี้มาดู นี่จับอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็เด็ดอย่างนี้ นี่ เอออยากกินลูกไหนก็เลือกเอา เอาลูกแดงๆดิ นี่นี่ดูนี่ อืม อุ้ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหมคะทุกคน อันนี้ซูซูนะคะ นี่ ว้ายน่ากินมากทุกคน มาแล้วค่ะ เด็ดก่อน เด็ดก่อน อันนี้จะเป็นลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่รัฐว่าอร่อย เขาก็บอกนี่ มันจะมีลูกใหญ่ลูกเล็ก นี่อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้พี่ไอซ์นะ พี่ไอซ์ ให้มาเด็ดนี่ นี่ อันนี้ นี่นี่สองลูกนี้ ลองเลยเนี่ยสามลูกเนี้ย ลองเด็ดดู เด็ดอย่างนี้ เออ เด็ด นี่ อันนี้ลูกเล็ก ให้ไอซ์ชิมนี่ลูกใหญ่ นี่ทุกคนสุดๆอร่อยบอกเลยเดี๋ยวรัดเก็บก่อน เป็นไงคะ งานหนูไม่ชอบกินสตรอเบอรี่จ้ะป้า นู่น อุ้ยไอ้ดู นู่น ฝั่งนี้ก็อร่อยเนี่ย ฝั่งเนี้ย คนมานี่เต็มเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยคนจะไม่ค่อยเข้านะนี่ แต่รัดแต่ทุกคนอ่ะเขาไม่รู้ไง นี่ เด็ดก่อน ทุกคนเราเด็ดก่อนนี่ เราเด็ดก่อนนะคะ อาจจะ อ่า ตอนนี้ช่วงนี้รัดยุ่งยุ่งนี่ทุกคนดู นี่ต้องอย่างนี้ พี่ไอ้มานี่ดิ เอาไปนู่นแล้ว นี่ไปแล้ว นี่ทุกคนดูนี่จะให้พี่ไอ้กินที่มันหวานหวานไง เพราะหลานนะเขาไม่ชอบสตรอเบอรี่นะ นี่ทุกคน นี่ อันนี้ซื่อๆนะคะ นี่วางตรงนี้ อันนี้คือสะอาดนะ อย่าดราม่านะจ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องนะคะ เราหันหน้ามา สวัสดีค่ะทุกคน ไม่เจอกันนานเลย นี่ วันนี้เราเข้าสวนนะคะ อืม อืม ฮะ อืม หวานมาก อืม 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 หวาน หวานมาก เนาะไอ้เนาะ คุ้มอ่ะ หวานมากทุกคน อืม อื้อฮือ ไม่มีคำบรรยาย บอกเลยหวานจริงๆ พี่ไอซ์เก็บเลยนะ อร่อยอ่ะ อืม อืม หวาน เห็นค่ะ คนเดิน <chuckles> พี่ไอซ์ มันหวานมากทุกคน ไม่มีใครแย่งรัดนะ อืม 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 ไม่มีใครมาแย่ง ลูกเล็ก อืม อืม อื้อหือ ลูกใหญ่ มีสองสายพันธุ์นะคะ ฝั่งนี้ <chuckles> เราเป็นคนพิเศษ อืม อืม อร่อยมาก เนี่ย เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ อืม ฝั่งนี้เปรี้ยว อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเลือกลูกเนี้ย แต่ว่ารัฐชอบสุดๆ ทุกคน อืม มันอาจจะแดงไม่เยอะ อืม คนจีนเยอะ อืม เหมือนเขาดัง อืม ดังจาก ทีวี อืม ปีนี้เทใจให้สุดๆนะคะ ทั้งกรอบทั้งอร่อย อืม โอ้ย อร่อยจนหมดคำบรรยายอ่ะ อะ อืม อืม คุณได้ยินเสียงใช่ไหม อืม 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 เออ <chuckles> อืม ค่ะตัวเองอัตโนมัติ อืม อ่าฮะ อ่ะ อืม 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 ขอประทานอภัย อืม อืม ไม่ได้นำน้ำมากินมากี่ลูก อืม อร่อย ลูกเล็กคือหวานอ่ะ อืม อันนี้อีกฝั่งหนึ่งวันนี้จะเป็นคาโอลิง อืม รสชาติมันจะแบบ ต่างกันนะ แต่ฝั่งนี้คืออร่อย พี่ไอซ์เป็นไง ลูกเล็กอร่อยกว่าใช่ ตรงแดงๆ นักเรียน นักเรียนเข้าสวน เลือกลูกเล็กอะกินได้เยอะ อืม ยัง มันสายพันธุ์นี้ลูกเล็กอร่อยไง อืม อันนี้ก็ เนี่ยพี่ไอ้เนี่ยอันนี้หวาน เนี่ยทุกคน เนี่ยลองดู อย่าไปโดนผึ้งซะนะ ผึ้งมันจะต่อยเอานะ อืม หวานมาก แม่เจ้า หวาน อืม กินสองฝั่ง อืม อืม ฝั่งเนี้ย ดูลูกไอ้คน รสชาติเขาจะเข้มข้น นะคะ อืม แต่แบบเนี่ยนะ ลูกเล็กๆและชอบ คลิปนี้จะทำลูกเล็กเลยนะ อืม อืม จริงๆแล้ว ไม่ได้มานาน ไม่ได้มานานก็จะ หลายนานบางคนก็ อืมกินน่าอร่อยอันนี้ต้องขอบคุณนะคะแล้วก็ บางคนไม่รู้ถามว่าอ้าวไม่ต้องล้างเหรอ ไม่ได้ล้างนะคะ เข้าสวนญี่ปุ่นกินบุฟเฟ่ไม่มีล้างนะคะ เพราะว่า ของเขาอะ สะอาดอยู่แล้วนุ้ยทุกคน อันเนี้ย เอาละให้ดู ความฉ่ำนี่เด็ดสองลูกอะนี่เห็นไหมเมล็ดขึ้นอย่างนี้ แสดงว่า ร้อยอร่อยหวานมาก เป็นไงพี่ไอ้ กินเยอะๆเข้าสวนแล้วอืมทุกคนนี่ลูกใหญ่ มันก็ไม่ใช่ไม่มีลูกใหญ่นะ นี่ อืม ลูกใหญ่เขาก็มี แต่ลูกเล็กเขาจะฉ่ำกว่า จริง อืม อืม ลูกใหญ่อ่ะ อ่าเดี๋ยวอีกลูกนึง ลูกใหญ่อ่ะมันจะมีความเปรี้ยวค่ะ แต่ลูกเล็กอ่ะมันจะหอมอร่อยเลยอ่ะ อืม หวานเจี๊ยบ อืม แหวกดูนะ อยากได้ลูกเล็ก อุ๊ย อืม อืม อื้อฮือ ทุกคน อืม เห็นไหม คือยังเยอะนะคะ ใครจะมาช่วงนี้ก็คือยังเยอะ เยอะมาก เยอะมาก แต่ ปีนี้ รัฐเทใจให้สุดๆ เขาลูกไม่ใหญ่ มีลูกใหญ่ก็มีนะ แต่ว่ารัฐว่าลูกเล็กๆอ่ะจะหวานกรอบหอม อ่ะ อื้อหือ ทุกคน มันแบบมันหวานมากอะ หวานหอมแบบ จริงๆ ดูหมดคำบรรยาย อ่ะ อืม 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 อ่ะ เนี่ย ลูกเล็ก แดงๆ อ่ะ อืม ทุกคน อืม งั้นนะ ไม่ขออะไรเยอะ ถึงมันจะลูกเล็ก ใครที่ขอลูกเล็กมานะ จัดให้ นี่ดูลูกเล็กจริง แต่ว่า ความฟินกินสองลูกทีเดียวได้ไหม เนี่ย อืม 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 สองลูกทีเดียว อืม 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 เฮ้ย โอ้ ทุกคน นี่ อืม อืม ลูกเล็กอะ บอกเลยว่า กินได้เป็นร้อยลูก มันหอมอะเป็นไงไอ้ อร่อยไหมอันนี้เพิ่งสายพันธุ์เดียวนะ ไม่ไปฝั่งนู้นดูยัง บอกหลาน ให้ลองไปฝั่งนู้น เขาจะเป็นคนไม่ค่อยชอบสตรอเบอรี่นะทุกคน ไม่ชอบเลยแหละ แต่ของญี่ปุ่นมันมันอร่อยมันหวานไงนี่จ้า อือหอมจริง อืม พี่ไอ้มันเดินในนั้นได้นะ ออกได้ เนี่ย ไอ้ เดินมาทางนี้ <coughs> เป็นไง ฮะ
ซากุระโอ้โหใหญ่เลย
เอาเหรอ อ่ะเวลาโอ้โหเลยเหรอ มาเดินมามาทางนี้นี่เดี๋ยว ถ้าจับอันไหนเราต้องกินนะอย่าไปจับลูกเขานะเข้าใจไหมเพราะว่าคนอื่นเขามากินต่อไง คือเราไม่รู้ใช่ไหมเราไปจับแล้ว เดี๋ยวคนอื่นเขามาจับแล้วเกิดเรามือเราไม่สะอาดเนี้ย จับแล้วต้องดึง มันลูกเล็กก็จริงแต่มันหวานมากเลยเนาะ เนี่ยเวลาเด็ดเนี่ยจับอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเนี่ย ง่ายไม่ต้องไป เด็ดอันนั้นนี่ถ้ากินเองนี่ อืม ละลายมากทุกคน ลูกเล็กแต่ละลายมากค่ะ คือสายพันธุ์นี้นะ อร่อย พาไอไปกินหลายๆเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะทุกคนนะวันนี้นะ ขอคลิปแบบ ซักอืม ให้พี่ไอไอมา อือหืออะไร มันเข้ามากินยังไม่ถึงกี่ลูกเนี่ยกินไปได้กี่ลูกเนี่ยโอ้โห โอ้ยทุกคนเลย เดินดู ชิมอย่างนี้โอเคทุกคนไปเจอกันในไลฟ์สด สู้ๆไอ้บ๊ายบายเลย บาย